ท่านเจ้าภาพได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปนะครับตั้งใจกราบพระบูชาพระและรับศีลนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะ ตังภควันตัง อภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมบูชา มีดอกไม้ธูปเทียน แด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ปฏิบูชายา ลำดับต่อไปตั้งใจสมาทานศีลนะครับ สาธุกาสามายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายาปณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขา ปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
สา
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ พุทโธอาสมิงเทวสังกายโยดูกรมุนิกรทั้งหลายเอ๋ยอภาเสโตเมื่อได้ยินเสียงข้าพเจ้าประกาศกองร้องเป่าฟังโดยทิพยเนตรอันวิเศษของพวกอมรและเทเวศหมู่มานิกายธัญญะและคนทานตลอดถึงเจ้าถิ่นสถานเจ้าบ้านเจ้าซอง เจ้าทุ่งเจ้าผาเจ้าป่าเจ้าเขาพระภูมิเจ้า
อาหันเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะตวาสัพเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัง สติสหัสเกทัสสตสหัสสานินามามิสิรสาหันเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะตวาสัพเพอุปัตเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมพุทเท อุตรสเตหัตตาเรสสหัสเกวิสติสตสหัสสานินามามิสิรสาหันเตสังฆามันจะสังฆันจะอาทะเรนะนะโมอาปมาโตจะธรรมเมสุเอตามังคลมุตตมังคาลโอจะนิวาโตจะสันโตเทจะกตัญญุตาราเรนะธรรมาสวนาเอตามังคลมุตตมังขันเตจะโส จาสตาสมนานันจะ ทัสนังกาเลนะธรรมาสากาชาเอตามังคลมุตตมังตโมจะพระมจริยาจาริยสัจจานัทัสนังนิพพานัสสะจิกิริยาจะเอตามังคลมุตตมังพุทธาสโลกตัมเพหิจิตตังยาสนกรรมริยโสกังวิรจังเขมังเอตามังคลมุตตมังเอตานิสัง ตวา นะสัมมาตมปราชิตาสาปาตโสทิคาชติตันเตสังมังคลมุตตมังเต นิเวนัยตวาอุลาวา สาเกสุวายังนัตนาปณิตวาสัพเพ พยาวุปสเมตุเตสากตวาสังฆรัตนังโอสถังโอตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตตวาสาเพโรกาวุปสเมตุเตนาติเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนาติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังนาติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังยาวิจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังมุตุรัตนังพุทธสมังนาติตสมาโสติภวันตุเตยาวิจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังมุตุรัตนังธรรมสมังนาติตสมาโสติภวันตุเตยาวิจิรัตนังโลเกวิจติวิวิทังมุตุรัตนังสังฆสมันนาติตสมาโสติภวันตุเต ปัตตาจนิตุขาพยาปัตตาจนิปยาโสกปัตตาจนิโสอาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติเสติยาทานังทันตุสัทธายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุกัจจันตุเทวตากตา เทพุทธา ภราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานังสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต
พอแล้วกำลัง พวกการทำไป เนี่ยยอดนะ
ภันเต สัพพทานัง อาสวกยาวหัง นิพพานปัตติโย โหตุอนาคเตกาเล เครื่องไทยธรรม ดอกไม้ธูปเทียนพร้อมจตุปัจจัยของข้าพเจ้าที่ได้ถวายดีแล้วนี้ จงเป็นเหตุให้ข้าพเจ้า สิ้นไป แห่งอาสวะกิเลสเรื่องดอง 1 2 3 สาธุ เอาอยู่จุดทางนู้นเลยต่อไปเลยครับ
อย่าไปค้างวัดนะคืนนี้โยมนะ
ดูแลด้วย ไปแป้นประเคนตรงนี้ด้วย เออ
เอาใส่แยกไปนั่งที่เดิมเลยกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับบรรพบุรุษ
นี่องค์หนึ่ง แป้น
ที่เคารพรักของเราที่จากโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิทังโน ญาตินังโหตุสุขิตาโหนตุญาตโย อิมินาปุญญกาเมนะอิมินาอุทิเสนะขอตั้งจิต อุทิศผลส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ในไพศาลถึงบิดา มารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายขอให้ได้กุศล ผลของฉันและเจ้ากรรมนายเวรและเทวันผีเรือนนางไม้พระภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพ เปรตอสุรกายผีที่ไร้ญาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ที่ท่านได้ทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ท่านได้สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวั ตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายาสุจยมังคะเลอปราชิตปาลังเกสีเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาภาปะโตปะโมตติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุขโนสุโมโหโต สุยิตังพมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลปันตาเต อาทากิเนสังเทพุทธาปราปตาปัจเจกานันตยังพระอรหันตานันตเตเชนะลักขังพันธามิสัพพะโส
กลัวไม่ได้เรียก